สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้น้องเกรสจะมาอ่านนิทานก่อนนอนให้เพื่อนๆฟังนะคะ เรื่อง นกนางแอ่นกับนกตัวอื่นๆ ณ ฟาร์มแห่งหนึ่ง มีเหล่านกมากมายหลายชนิดต่างพากันมาอาศัยอยู่ทำให้พืชผลที่ถูกปลูกไว้ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง ชายผู้หนึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มจึงนำเมล็ดฝ้ายมาหว่านเอาไว้ เมื่อนกนางแอ่นตัวหนึ่งเห็นเข้าก็ตะโกนบอกเพื่อนๆว่า พวกเรามาช่วยกันทำลายเมล็ดฝ้ายเหล่านี้เร็วเข้า มันจะถูกเก็บเกี่ยวนำมาถักทอเป็นตาข่ายสำหรับจับพวกเราเป็นแน่ เมื่อนกตัวอื่นๆได้ยินเช่นนั้นก็พากันหัวเราะเยาะในความคิดเห็นที่ล้มเหลวของเจ้านกนางแอ่น และไม่ได้สนใจเมล็ดฝ้ายเหล่านั้นแม้แต่น้อย เวลาผ่านไปเมล็ดฝ้ายก็เจริญงอกงามจนกลายเป็นต้น นกนางแอ่นจึงเตือนเพื่อนๆอีกครั้งว่า ทางที่ดีพวกเราควรออกไปหาอาหารที่อื่นกันดีกว่า เจ้าของฟาร์มต้องการนำฝ้ายเหล่านี้มาทำเป็นตาข่ายจับพวกเราแน่ๆเลย แต่แล้วก็ยังไม่มีนกตัวไหนฟังคำเตือนของเจ้านกนางแอ่นเลย นกตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า เจ้าอย่าวิตกเป็นนักเลย ข้าว่าเจ้าของฟาร์มคงนำฝ้ายเหล่านั้นไปทอผ้ามากกว่านะ ในที่สุดเจ้าของฟาร์มก็นำฝ้ายไปถักเป็นเชือกและสานเป็นตาข่ายสำหรับดักจับนก และเหล่านกต่างก็ถูกจับไปจนหมด เหลือแต่เพียงนกนางแอ่นตัวเดียวที่มีชีวิตรอด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงรับฟังคำเตือนของผู้ที่หวังดีกับเรา จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ